โอเคเดี๋ยวก็มาดูปลากันนะครับ
ยกปลาขึ้นเบิ่งพ่อแม่ โอ้บินดาวดาวดาวพ่อแม่
เดี๋ยวไปดูในคลิปเอาละกันนะ โอเคครับ สุดยอดภาพรวม
ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผมก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปกับน้าศาล เบ็ดซิ่งนะก็วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำคลองลำกงนะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมก็วันนี้พามาตามล่าหากระสูบนะครับผมก็ ผลงานจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันแต่มาเช้าๆแบบเนี้ยปลาน่าจะอยู่ริมๆอยู่นะ น่าจะหวังผลได้อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันโอ้โหลมแรงมากนะครับผมเสียงลมอาจจะดังนิดนึงนะ ก็เหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นจำพวกปลั๊กนี่แหละนะ ก็เป็นงานของชาติรัวหมดเลยนะครับนี่นะทั้งกล่องนะ ก็มีลิ้นสั้นลิ้นยาววันนี้ได้ลิ้นยาวมาดำลึกขึ้นอีกหน่อยนะ ได้มาสองตัวนะครับผม popper มีนะ ขนาด ตั้งแต่ สองจุดห้า เซนถึงห้าเซนนะ สองจุดห้า สามจุดห้า สี่จุดห้า นะครับผมมีหมดนะ อยากได้แบบไหนสั่งเหลาแบบนั้นนะครับผมเพราะเป็นงานเหลามือนะ pre-order นะครับ ก็บางทีนะเขาก็เหลาไปแล้วก็ไปสั่งๆดูนะ โอเค ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คันก็เป็นคัน Streamwork นะความยาวห้าฟุตหกนะครับผม weight สายอยู่ที่ สามขีดแปด สาย พี อี ศูนย์ ศูนย์จุดหก นะครับผมสายหน้าประมาณสิบสองปอนด์นะ ก็ของอะไรก็ใช้ไปเถอะนะ ชอบค่ายไหนก็ใช้ค่ายนั้นนะรอก Stradic เบอร์พันรอบหกนะครับผมโอเคเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันเดี๋ยวไปตีมุมนู้นนะคราวที่แล้วโดนมุมนู้นนะปลามันมาหากินลูกปลาตามชายน้ำตื้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเคก็ล่าสุดที่มาก็ คลิปล่าสุดที่ลงไปประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนึกไงนะประมาณนั้นแหละ สองสามอาทิตย์ ตอนนี้เริ่มจากเหยื่อ จะว่าดำลึกไหมก็ไม่ลึกหรอกนะเนี่ยลิ้นยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองมุมนี้ก่อนหน้าหินด้วยนะ ไม่เจอบอสเลยนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยตีเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะฝ่ามือนะ ใหญ่ๆก็ไซส์โลไซส์สองไปเลยนะ รู้สึกว่ามาสองคลิปล่าสุดนี่เจอเจอแต่ตัวเล็กๆนะ ลองรอช่วงน้ำลงจริงๆ แต่ก็คงจะลงไม่ถึงสะดืออ่างหรอกนะดูแล้วนะ ลงก็คงลงไม่เยอะหรอก อาจจะเจอไซส์ใหญ่ๆนะ ก็ลิ้นยาวขึ้นมาหน่อยก็ดำลึกลงไปอีกหน่อยนะตัวนี้ลึกอยู่ประมาณ เมตรหนึ่งนะ ในกองไม้เนี่ยน่ามีตัวนอนแน่นอนนะ นั่นไง โดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้นะ โอ้กระสูบน้อยอีกแล้ว เนี่ยครับเจอแต่ไซส์เนี่ยนะแต่วันนี้ผมเก็บหมดนะครับ เจอเลย แต้มแรกเช้านี้นะครับ โอเค นาวชาติลัว โดนครับมาเช้าๆแบบนี้นะ เพื่อนๆที่จะมาก็อยากให้มาเช้าๆประมาณนี้นะครับผมจะเจอตัวง่ายนะปลายังอยู่หน้าหินอยู่นะ โอเคชาติลัวสุดยอดดูมุมนี้ต่ออีกสักหน่อยนะ ไซส์อย่างนี้น่าจะมีเพื่อนนะครับ เนี่ยมันนอนในกองไม้แล้วมันตามออกมาครับ อ้าวโดนอีกแล้วบอกแล้วครับ <laughs> ตัวนี้น่าจะโตขึ้นหน่อย อ้าวไม้เดียวอยู่เลยครับตัวนี้ โตขึ้นหน่อยครับ บอกแล้วไซส์นี้มีฝูงนะ เอ้ยมีเพื่อนตามมาด้วยเว้ย มีเพื่อนตามมาด้วยเว้ย เอ้ยแต้มที่สอง ติดติด ตัวโตขึ้นมาหน่อยนะ โอเคหมานหมานครับวันนี้ สวยงามครับ ชัดรัวตัวเดิม สุดยอดครับผม ลองเอาอีกลองเอาอีกนะ มีอีกไหม อยู่ในกองไม้นั่นแหละนะ เอ้าโดนอีกแล้ว ไม้ต่อไม้ครับ โอ้ตัวนี้เล็ก นี่ครับแต้มที่สาม ปลาอยู่เป็นฝูงเลยนะ เออ
ได้ทั่วบน ลูกปลาย
ก็มีอยู่ครับ โอเคตัวนี้เดี๋ยวเล็กไปเดี๋ยวปล่อยนะครับจะกลับไปหาฝูงก็ตัวเล็กตัวสุดท้ายผมปล่อยมันไปนะ สงสัยพาฝูงหนีไปเลยนะ <laughs> สรุปว่าปล่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองริมนี้ น้ำลงเยอะจาก คราวที่แล้วนี่ลงลงนี่ เราเป็นเมตรเหมือนกันนะเนี่ย อืมใช่นี่ เอ้ามีมีมีตามมาแล้ว <laughs> ตัวนิดเดียวครับ ตามยันนี่นะ เพิ่งจะมาสะกิดเหยื่อตรงนี้ ตึกตึกอะไรตรงนี้ นั่นไงนั่นไงครับอุ้ยหลุด โอ้โหเบ็ดอยู่ใต้ท้องมันกัดไม่โดนเต็มๆหรือไง บอกแล้วครับเดี๋ยวมีตัวอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยนะ หลุดเฉยเลย โอ้โหหลุดแบบนี้ไม่ดีนะพาพวกหนีหมดนะ เบ็ดมันอยู่ใต้ท้องแบบนี้สงสัยจะโดนไม่เต็มครับ เดี๋ยวตอนนี้ลองใช้ดำลึกขึ้นอีกหน่อยนะ ริมนี้จะเป็นหลุมหลุมลงไปนะครับ อ้าวนั่นไงครับโอ้หลุด โธ่ มันโดนมิน เออปลาอยู่หลุมนี้จริงๆด้วยตรงนี้มันจะเป็น โดนครับโอ้ยตัวนิดเดียว เนี่ยนะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวปล่อยแล้วเดี๋ยวพาพวกหนีอีก เก็บไว้ก่อนครับ เหมือนตัวเล็กเมื่อกี้นะว่าจะไม่ปล่อยพอปล่อยไปแล้วก็พาพวกหนีไปเลย หายเลย มันจะหายหมดเลยครับ ปลาฝูงนะ ไปก็ไปเป็นพวกครับ ตามเหลี่ยมที่มีต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ เป็นเหลี่ยมที่มีโอกาสนะ โอกาสเจอทั้งปลา แล้วก็เจอทั้งตอครับ <laughs> มันเล่นมุมเดิมแล้วนะ ในของไม้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีอีกเยอะ อ้าวนี่ไงมาโดนใกล้ๆเลยครับ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่นะ <laughs> ยังอยู่นะยังมีตัวอยู่ครับ โอเค ชอดรัวอีกแล้วสุดยอดครับผม โอเค เก็บ ยังมีตัวหลงอยู่นะครับ เป็นตัวเล็ก มากัดใกล้ๆเลยอ่ะ เอ้าเอ้ามีอีกครับนี่เอ้ยตัวนี้มีไซส์ตัวนี้มีไซส์ขึ้นมาหน่อย นี่ฝูงกลับมาแล้วครับนี่ <laughs> ไม้ต่อไม้ครับ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวรีบปลดรีบตีนะครับ โดนหมิ่นมากเลย อ๋ออ๋อลงน้ำลงน้ำอ๋อ จะรีบปลดรีบตีนะแต่ไม่ปล่อยมันซะงั้นอ่ะ โอ้พาหนีก็มั้ง หายอีกแน่เลยครับแบบนี้นะ อือหือตัวนี้ปิดกล้องอยู่ครับ ตามมาคว้าใกล้ๆเลย ตามมาคว้าใกล้ๆเลยครับตัวนี้ตัวสวยเลย ตีออกไปนู่นนะครับ ฮู้ อือหือ ใสดีครับตัวนี้ ตัวเล็กหล่นน้ำไปได้ตัวใหญ่มาแทนนะ ตัวนี้จริงๆกะจะกำลังจะย้ายนะครับ มาตี มั่วๆไปมุมนู้นดูนะออกไปกลางน้ำเลยนะครับโอ้โหตัวนี้ ครึ่งโลได้นะ โอเคสุดยอดครับผมแต้มที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะแล้วก็หลุดไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ โอเคถูกที่ถูกเวลาปลากัดนะครับผมโคตรเดือดกระสูบฝูงท่าลาว อ่างเก็บน้ำคลองลำกงครับผมก็ตอนนี้เก็บมาห้าแต้มแล้วนะครับผม ปล่อยไปสองนะหลุดอีกเพียบ ทีแรกอาจจะย้ายนะแต่ดูแล้วมุมนี้ยังหนีไม่ได้นะ เมื่อกี้ตีศาสตร์ออกไปนู่นนะครับ ตามมากัดอยู่ใกล้ๆเนี่ย สีเหยื่อมันน่ากินเจอก็ต้องแดกแล้วครับ เออปลาโทนหายหลงมาตัวหนึ่งนะ กระสูบที่นี่จะเป็นกระสูบขีดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงโดนแล้วครับ ตัวนิดเดียวนะตัวนี้ วนหน้าหินไม่ได้เลยโอ้โหเล็กเกิน โอ้โหเนี่ยครับไซส์นี้เอาเกาะมือเลย อือหือปล่อยไม่ได้นะ ไม่ปล่อยละปล่อยแล้วจะหายอีกครับเก็บไปทอดกรอบให้หมดนะไซส์อย่างนี้นะ ล้วงมาตามหน้าหินเนี่ยนะ เดี๋ยวก็เจอ ถ้ามีตัวนะ อืมโดนแล้วครับโดนแล้วบอกแล้วหน้าหินเนี่ยเดี๋ยวมีตัวครับ
Okay.
โอ้มีแต่ไซส์แว่นๆนะตามหน้าหิน อ๋อเนี่ยครับก็พอได้สนุกนะครับผมก็ดีกว่าไม่เจออะไรเลยนะ สุดยอด ถ้าเป็นแนวหน้าหินแบบนี้นะน้าศาลจะสังเกตตรงไหนที่เป็นก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะครับผมแล้วมีซอกเนี่ยนะ ตีผ่านไปเถอะโอกาสเจอตัวนะครับมีโอกาสเจอตัวนะ
Okay.
ถ้าช่วงไหนเป็นก้อนหินก้อนละเอียดเนี่ยจะจะไม่เท่าไหร่นะนั่นไงบอกแล้วครับเจอเลย <laughs> พูดไม่ขาดคำเลยนะหินก้อนใหญ่ เนี่ยครับ โอ้ จอดเลยไม้เดียว โอเค สุดยอดเลยครับวันนี้ เป็นเกมที่สนุกอีกวันหนึ่งนะ ชาติรัวตัวเดิม เหยื่อตัวเดียวเสียวทั้งวัน โดนอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ตอนนี้ปิดกล้องตี <laughs> นี่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะเก็บให้เรียบเลยนะครับ ตอนนี้ที่เก็บมาแปดเก้าตัวนี้แล้วนะ แล้วก็ปล่อยไปหนึ่งแล้วก็กระโดดลงน้ำไปหนึ่งนะรวมสิบเอ็ดแล้วนะครับผม หลุดอีกเพียบ โอเคเก็บหมดนะ จอดถ่ายรูปครับกลับมาล้วงมุมเดิมแน่นะ ก็เป็นเหยื่อดำลึกอีกเหมือนกันแต่ตัวนี้ดำลึกกว่าหน่อยนะครับ องศาลิ้นมันต่างกันนะ action มันก็จะละเอียดกว่ากันนะ ที่ตัวแรกที่ใช้เนี่ยมันจะแกว่งแรงครับ จะส่ายแรง ตัวนี้จะดิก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 เนี่ย แอคแบบไหนก็กัดหมดแล้วนะขอให้ผ่านหน้าครับ เอาอะไรมาตีมันก็กัดนะครับเหยื่อปลากระสูบนะ กระดงกระดี ใบหลิว สปูนได้หมดแล้วนะ อยู่ที่ว่าคุณชอบเหยื่อสไตล์ไหนนะครับ แต่ก็ ถ้าชอบแนวนี้ก็แนะนำครับชาติลัว ลองไปสั่งซื้อมาใช้กันดูนะ แต่ใช้กับงานงานน้ำไหลก็ มีเสียทรงบ้างนะครับผมธรรมดานะน้ำไหล แต่น้ำนิ่งแบบนี้แอคสวยเลยนะ ถ้าเป็นปลาน้ำไหลเชี่ยวๆแรงๆเนี่ยแนะนำให้สั่งแบบ ให้น้าเขาทำให้หนักหน่อยนะครับผมห้าหกกรัมนะ
Okay.
ห้าหกกรัมเจ็ดกรัมก็ได้นะก็แล้วแต่นะ ส่วนใหญ่ที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะเป็นห้ากรัม ห้ากรัมนิดๆอย่างเงี้ยนะสามกรัม สองจุดห้ากรัม สี่กรัมประมาณนี้นะครับที่ผมมีอยู่นะ นั่นครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ ไซส์นี้หมดเลยนะล้วงลงไปลึกหน่อยครับ ลงลึกลงอีกหน่อยนะ กระสูบขีดท่าลาว สุดยอด เอ้าโดนเลยครับเดี๋ยวลงน้ำโดนเลย โอ้ไปอยู่ข้างตลิ่งนั่นเอง พอกันครับเก็บแม่งให้หมดนะ ไม่มีสูญพันธุ์หรอก ปลาเพิ่งเกิดปีนี้แหละนะ โอเค เร้าใจจริงๆวันนี้ โอเคก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องจบคลิปแล้วนะก็สายแล้วนะครับผมก็ตีไป สองชั่วโมงกว่านะ ก็โดนไปทั้งหมดสิบสามตัวนะผมแต่แค่ ปล่อยไปสองตัวนะ แล้วก็เก็บมาสิบเอ็ดตัวนะครับผมที่แรกอะปล่อยแล้วมันพาฝูงหนีนะก็เลยต้องเก็บหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูปลากันนะ
ก็นี่นะครับ ก็ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ